en del løpere i Lismat-kvartalet. Det sier til bortført. Sterkt start for han nå.

やれ ทั้งหมอกทั้งหิมะตกเลยจ้ะทุกคนจะไปรอบนรถเมื่อกี้ถามครับจ้าว่า เขาจะเข้าเส้นชัยกันประมาณกี่โมงเขาบอกว่าทีมแรกที่สตาร์ทน่าจะเข้าเส้นชัยประมาณเที่ยงครึ่งจะ้ะแล้วทีมสองน่าจะเข้าเส้นชัยประมาณบ่ายโมงตอนนี้ไปนั่งรออยู่ที่รถก่อนจะ้ะใกล้เวลาเขาเข้าเส้นชัยแล้วค่อยกลับมาดู